สปอยนิยายเสียงเรื่อง มาเฟียหน้าโหดอยู่ในโหมดรักเด็ก โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย หวังซานเย่ มาเฟียหนุ่มจากแผ่นดินใหญ่ เจ้าของธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ชายหนุ่มดูแลธุรกิจขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างประเทศ คาสิโน สถานบันเทิงและโรงแรมระดับ 5 ดาว ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัดผลประโยชน์ภายในเขตอิทธิพลของเขา วันหนึ่ง ขณะที่หวังซานเย่กำลังตรวจธุรกิจอยู่นั้น ก็มีชายหนุ่มตัวเล็กวิ่งมาชนตัวเขา จินจุฑาคือหนุ่มน้อยคนนั้น ด้วยท่าทางที่ผิดปกติทำให้หวังซานเย่รู้ว่าอีกฝ่ายโดนยา ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมีความสัมพันธ์กันอย่างเร่าร้อนในคืนนั้น หลังผ่านค่ำคืนแรกของเด็กน้อยเพราะความผิดพลาดของยาที่จินจุฑาซื้อมา เขาจึงได้เจ้าก้อนแป้งน้อยติดท้องมาด้วย จินจุฑาตั้งใจหนีไปให้ไกลจากผู้ชายที่เขาเจอในวันนั้น แต่หวังซ่านเย่ที่เฝ้ามองเด็กน้อยตลอด เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายท้องลูกของเขา หวังซ่านเย่จึงรับมาดูแลอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่งศัตรูตัวฉกาจบุกเข้ามาในบ้านตระกูลหวัง เขาจึงต้องให้จินจุฑาหนีออกไปกับลูกน้อง แต่ในขณะที่กำลังหนีนั้น จินจุฑากลับหายตัวไป หวังซ่านเย่รับรู้เพียงว่าลูกและเด็กน้อยของเขาเสียชีวิตแล้ว มาลุ้นกันว่าจินจุฑาหายไปจริง หรือเจ้าตัวกับก้อนแป้งในท้องจะยังมีชีวิตอยู่ แล้วหากยังมีชีวิตอยู่จริง มาเฟียหนุ่มจะตามหาพวกเขาเจอหรือไม่ มาลุ้นกัน